สวัสดีเพื่อนๆชาว WALK SEE WORLD นะคะวันนี้แอดมินจะ มา รีวิวแบบว่า ไม่ได้โดนจ้างรีวิวนะคะรีวิวว่าแอดมิน ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรกันอยู่นะคะในวัย 41 ปี ที่ใช้ดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ อันนี้เพิ่ง ship มาสดๆร้อนๆนะคะ เมื่อเช้านี้ ได้ของแถมเป็น กระเป๋าหนึ่งใบนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของเครื่องสำอาง La Mer นั่นเองนะคะแอดมินใช้ La Mer มา ก็นาน หลายปีมากๆแล้วนะคะ เราก็จะมี กล่องแข็งๆแบบนี้ให้มาหนึ่งกล่องนะคะ ผูกโบให้ด้วย อันนี้ไม่ได้ซื้อให้วันเกิดใครนะคะ อันนี้เรา ใช้กันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะเครื่องสำอาง La Mer ก็ ถามว่าดีไหมดีนะคะ ได้ผลดีวันไหนไม่ใช้ก็หน้าเหียบเหมือนกัน ที่เพิ่งได้มาล่าสุดก็จะเป็นตัว toning นะคะ ตัวนี้ก็ 200 ml นะคะ ตัว toning แล้วก็มีตัว cleanser gel นะคะ ตัวนี้ก็ 200 ml เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้ 125 ml นะคะ เป็น foaming นะคะ ก็เป็นตัวทำความสะอาดเหมือนกัน cleanser ส่วนตัวนี้เป็น ตัว deep mask นะคะ แล้วก็ ของแอดมินที่ใช้ตัวเดิมอยู่แล้วที่ยังไม่หมดก็จะมีครีม de La Mer นะคะ ตัวนี้ เป็น soft cream นะคะ แล้วก็จะมี thick cream ซึ่งเพิ่งหมดไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องสั่งมาเพิ่ม แล้วก็มี UV นะคะ กันแดด แล้วก็จะมีตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ เป็นโฟม ก็เหมือนกันกับตัวนี้นะคะ foaming ส่วนตัวนี้ใช้แล้วหน้าเรียบมากเลยค่ะ ต้องบอกว่า ลดตีนกาได้จริงๆ ตัวนี้ตัว concentrate นะคะ ตัวนี้เป็น jumbo size เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอ ยกกล่องนี้ลงแป๊บหนึ่งนะคะ ลืมให้ดูนะคะ เขาก็จะมีของแถมให้ด้วยนะคะ ซื้อเป็นบางช่วงบางตอนเขาก็มีของแถมให้นะคะ เป็น concentrate แล้วก็เป็น เซรั่มนะคะ ของแถมแล้วก็ยังมี Eye นะคะ Eye Cooler Gel แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Moisturizing Cream นะคะ ส่วนตัวนี้แอดมินสั่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวรีวิวพร้อมกันไปเลยนะคะ อันนี้ตั้งใจเอาเป็น Happy Birthday ให้คุณเลขานะคะ แต่คุณเลขาเขาไปเอาอย่างอื่นที่แพงกว่าแล้ว อันนี้แอดมินก็เลยต้องเอามาใช้เองนะคะ เพราะคุณเลขาบอกว่าเบื่อ เบื่อเครื่องสำอาง คุณเลขาขอเป็นกระเป๋านะคะ ตัวนี้ก็มีของแถมเหมือนกันนะคะ เป็น hand treatment นะคะ ที่แอดมินเลือกมากับตัวนี้เป็นตัว primer นะคะ คล้ายๆรองพื้น ส่วนกระเป๋าที่แถมมาตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ สีเขียวๆแบบนี้ ขยายออกมาใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราได้มาหลายใบแล้วในอดีตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวลองมาดูกัน กล่องที่ผูกโบมานี้จะมีอะไรอยู่ด้านในนะคะ แกะแบบว่า <laughs> แกะได้โหด นักมวยมากเลยนะ แกะได้นักมวยมาก โอเค เรามาดูกันค่ะ กล่องนี้สิ่งที่แอดมินสั่งมานะคะ ตั้งใจให้เป็นของขวัญเขา แต่ก็กลายเป็นของของเรา ก็จะมี broad spectrum ครีมกันแดดนั่นเองนะคะ เหมือนกันกับตัวนี้ค่ะ ใช้ดีมาก ใช้มาตลอดเป็น10ปีแล้วนะคะ ใช้ดีจริงๆ ส่วนอันนี้ โอ้โห จัมโบ้มากเลยนะคะ อันนี้คือโลชั่น เป็น butter นะคะ ทาผิว โอเค จบไปนะคะกับคลิปนี้ หวังว่าถ้าบริษัทแม่ได้เห็นก็จะส่งอะไรมาให้เราใช้บ้าง <laughs> รีวิวให้เขาดิบดีเลยโดยที่เขาไม่ต้องจ้างนะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามาว่าในวัย 40 กว่าเนี่ย ตอนนี้ใช้อะไรทาหน้าอยู่ นี่คือคำตอบนะคะ ใช้อันนี้มานานมากแล้วนะคะ